ชาวเฟซบุ๊กและชาวอินสตาแกรมนะคะ เจนนี่มีเรื่องมาพูด ผู้ชายนี่สันดานเนาะ มีแฟนอยู่แล้วทำไมมาต้องโกหกด้วยอ่ะ เออ เห็นกะเทยเป็นแค่ของเล่นเหรอ ของเล่นนี่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเนาะ สัตว์เนี่ยควาย โอ้โห กูเป็นเน็ตไอดอลนะมึง ไอสัตว์เนี่ย แม่ไม่สั่งไม่สอน โอ้โห มาใหม่ๆ มาจีบกู มึงเนี่ย สันดานอ่ะ ชาติชั่ว ไอ้ผู้ชายแพร่สันดานทุกคนแหละ มีเมียอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกว่ามีเมียแล้ว บอกว่ามีเมียแล้ว นี่อะไร จีบโสด แล้วมาจีบกูในเฟซอีก แล้วมาจีบกูไอ้นี่สัตว์เนี่ย มีแฟนแล้วไม่จีบกูด้วยไอ้สัตว์ แม่มึงไม่สั่งสอนเนี่ยควาย จะบอกให้ชาวเฟซบุ๊กและชาวอินสตาแกรมนะคะ ผู้ชายสันดานอย่างนี้อ่ะ ผู้ชายแพร่อย่างเดียวนะคะ อุ้ย ทำเป็นใส่ชุดทหาร โอ้โห ดอกจันไร เอาเบอร์ให้คนนู้นคนนี้ ไม่อยากพูด วันเกิดน้องเจนนี่น่าจะมีแฟนกับเขาบ้างทุกปีอ่ะ หวังว่าจะมีกับเขาบ้างอ่ะ สุดท้ายเขาทำกับเราเจ็บนะคะ เราไม่ใช่แบบว่ากะโหลกกะลา โอ้โห ผู้ชายสันดาน แน่จริงมึงเอาเมียมึงมาแอดหาพ่อมึงเหรอ อีเด็กเมื่อวานซืน อีดอก อีดอกทอง อีส้นตีนนะคะ จะบอกให้ อีชะนีส้นตีน ลิงแสม โอ้โห มาแอด บอกว่าแฟนมัน โอ้โห ไอ้ผู้ชายสันดานนะคะ จะบอกชาวเฟซบุ๊กแล้วไม่เอ่ยชื่อนะคะว่า สันดานของผู้หญิงก็ไม่รู้ปัญญาหาผัวนะคะ ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขานะคะ จะบอกให้ชาวเฟซบุ๊กรู้นะคะว่า สันดานผู้ชายก็เหมือนกัน ชอบไปจีบคนนู้นคนนี้ ควย ควยดุ้นเดียวกูไม่เอาหรอก ยัดแม่ เป็นหนองในเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ โอแค่นี้แหละค่ะ โอเคค่ะ